โปรเจคเตอร์แบบพกพาจะดูหนังหรือว่าจะทำงานจะ present งานหรือว่าพกไปไหนมาไหนก็ได้ สบายๆหายห่วงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ บิว เอส Gamer ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงโปรเจคเตอร์นะคะทุกคนจากแบรนด์ BenQ นั่นเองนะคะกับ BenQ จี วี สามสิบ ค่ะ เขาบอกว่าเป็นโปรเจคเตอร์แบบพกพา และมี Android ที วี ในตัวด้วย จะสะดวกสบายขนาดไหน เดี๋ยววันนี้บิวมาพูดให้ฟังกันเลยค่ะ สิ่งที่ดูด้านหน้าของบิวนะตอนนี้นะคะ ทุกคนหลายๆคนอาจจะมองว่าถ้ามองเผินๆ มันดูเหมือนลำโพง speaker ใช่ไหม <laughs> แต่คือจริงๆแล้วมันเป็นโปรเจคเตอร์แบบพกพานะคะทุกคนขนาดเล็กกระทัดรัดมากๆเลยนะคะสำหรับ จี วี สามสิบ จากแบรนด์ BenQ นะคะทุกคน ดีไซน์ก็น่ารักปุ๊กปิ๊ก คือจริงๆแล้วฐานเนี่ยเขาสามารถแยกออกจากกันได้นะคะ แล้วก็เป็น magnet ด้วย ติดเข้าหากันได้แบบนี้ในการทรงตัวนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับขึ้นปรับลงแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เจ้า จี วี สามสิบ จากทาง BenQ นะคะ ดีไซน์ก็จะเป็นขนาดกลมๆแบบนี้มองเผินๆเปิดเพลงฟังได้ไหม <laughs> เพราะว่ามันเหมือนแบบลำโพง speaker ซะเหลือเกินนะคะ คือขนาดมันค่อนข้างเล็กกระทัดรัดมากๆนะคะ มาในดีไซน์ที่พกพาไปไหนมาไหนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะน้ำหนักอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้นเองนะคะทุกคน แล้วเจ้าตัวนี้ก็มาพร้อมกับลำโพงด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเดี๋ยวมาพูดกันก่อนว่า ในกล่องตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะทุกคน ด้านซ้ายมือของบิวเลยนะคะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวชาร์จนะคะ คือเป็นที่เสียบเนอะ แล้วก็นอกจากที่เสียบที่เขาให้มาแล้วนะคะ เขาก็จะให้ตัวเหมือนเขาเรียกว่าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Media Streaming คิว เอส ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เขาก็จะให้มาในกล่องนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเหมือนที่บิวบอกเลยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นเหมือนแบบ Smart Projector นะคะ ตัวนี้มีรีโมทมาให้ด้วยนะคะ คุณสมบัติของรีโมทเป็นยังไง เดี๋ยวบิวมาพูดให้ฟังเนอะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะทุกคนนอกจากขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วนะคะ เขาก็มีลำโพงในตัวด้วย ลำโพงเนี่ยคือ แปด วัตต์เลยทีเดียวนะคะ ให้เสียงที่ค่อนข้างแบบ surround มาก การฉายภาพดูด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ที่ทุกคนเห็นนี่ ปึ๊บ การฉายภาพนะคะที่ทุกคนเห็นด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะเป็นการฉายภาพแบบ ดี แอล พี ค่ะทุกคนคือเป็นชิปแบบกระจกเล็กๆนะคะ ที่ทำให้การสะท้อนภาพออกมาเนี่ยจะมีคุณภาพที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้มาดูการหมุนกันบ้างดีกว่าเมื่อกี้หมุนไปแบบคร่าวๆแล้วเนอะการหมุนของเขาคือสามารถหมุนได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาด้วยกันนะคะ ทุกคนคือหมุนขึ้นหมุนลงนู่นนี่นั่นแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ บริเวณด้านบนนะคะก็จะเชื่อมต่อเป็นปุ่มกดที่สามารถเชื่อมต่อมีบลูทูธนะคะ เปิดปิดจะอยู่ข้างบนเลย แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะคะ ก็จะอยู่บริเวณการควบคุมตรงนี้ นอกจากรีโมทแล้วก็จะมีอยู่ที่ตัวเครื่องด้วยค่ะ ประสิทธิภาพในการขยายภาพของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าขยายภาพได้ค่อนข้างแบบดีมากๆเลยนะ ส่วนตัวบิวเองแล้วเนี่ยบิวรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคุ้มค่ากับการที่มีเป็นเจ้าของมากเลยนะคะ เพราะว่า นอกจากที่เราจะไว้ present งานได้แล้วนะคะ เกี่ยวกับการดูหนังต่างๆ ก็ได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ smart projector เนาะด้วยความที่สามารถขึ้นหน้าจอได้ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ สูงสุดถึง หกสิบ นิ้วเลยทีเดียว มันก็เหมือนกับเรามีทีวี Android ที วี ที่แต่ว่าพกพาไปไหนมาไหนง่าย และมีลำโพงในตัวด้วยนะคะทุกคน ด้วยความที่ตัวนี้นะคะมันเป็น all in one projector เนอะก็คือเขาจะมี Google Play นะคะ ที่ทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเคยจินตนาการเคยเห็นพวก Android ที วี ต่างๆนะคะ เขาก็จะมี Google Play ในนั้นด้วยนะคะ ซึ่งมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายที่ตัวนี้สามารถทำได้ด้วย และที่สำคัญนะคะทุกคน เจ้าตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ โดยผ่านที่ทางรีโมทของเขาเลยค่ะ เจ้ารีโมทตัวนี้นะคะที่ให้มากับตัวเครื่องเลย คือจะเป็นเมนูที่สามารถใช้งานได้แบบค่อนข้างง่ายมากๆเลย ก็จะมีเข้าแบบ Prime Video นะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนู้นนี่นั่น แล้วก็จะมีเมนูนะคะที่สามารถเข้าได้คือเหมือน Android ที วี ง่ายๆ แต่ในรูปแบบโปรเจคเตอร์ค่ะทุกคน แล้วก็มีลำโพงในตัวด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถสั่งงานด้วยเสียงก็คือกดบริเวณตรงปุ่มไมโครโฟนแบบนี้ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานนะคะ ด้วยเสียงได้ สามารถถามสภาพอากาศได้ สามารถที่เขา search อะไรต่างๆ ได้หมดเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ smart มากๆ ที่ไม่ใช่แค่โปรเจคเตอร์แบบทั่วไปนั่นเองค่ะสำหรับการเชื่อมต่อตัวนี้นะคะ รองรับได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี นะคะโน้ตบุ๊กเอย MacBook Android นะคะ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน คือรองรับหมดเลย ด้านข้างตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีสายนะคะที่เสียบตัวหัวของ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะคะ แล้วก็มีสาย Type C ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหูฟัง สามจุดห้า นะคะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตุ่มๆตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เสียบสำหรับให้ไฟเข้าตัว โปรเจคเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะคะ การเชื่อมต่อก็ทำได้ค่อนข้างครบเลยค่ะสำหรับตัวลำโพงตัวนี้นะคะ ทุกคนเหมือนที่ได้เกริ่นไปเริ่มต้นเลยเนาะเพราะว่าลำโพงตัวนี้ก็คือคือให้เสียงที่ดังมากๆ และมีวูฟเฟอร์ด้วยนะคะ ก็คือทำให้เสียงเบสนุ่มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ ถ้าหลับตาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูหนังแบบสงครามเนอะที่เวลาเขาเหยียบหญ้าอะไรต่างๆ คือเหมือนกับว่าได้ยินเด้งออกมาจากแบบหน้าจอทีวี หรือว่าหน้าจอโปรเจคเตอร์ที่เราฉายอยู่เลยนะคะ คือเขาสามารถแยกเสียงได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจและอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ อาจจะอยากไปแบบสวีทกับแฟน หรือว่าจะเอาไว้แบบทำงานก็ได้ work from home ก็ได้ เปิดให้น้องๆ หนูๆ เรียนออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน และพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ จะไปแคมปิ้งแคมปิ้งนะคะ บอกเลยว่าเจ้า smart projector นะคะ จากทาง BenQ วี จี สามสิบ ตอบโจทย์ได้หมดเลยค่ะ ใครที่สนใจก็ไปหาช้อปปิ้งได้นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ itcity ทุกสาขาทั่วประเทศเลย คือตอนนี้สต็อกก็ค่อยๆ ทยอยเติมแล้วนะคะ รับรองว่าถ้าคุณได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หรือใครจะสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ก็สามารถไปได้ที่ itcity online dot com นั่นเองนะคะ ทุกคนหวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนแล้วกันเนอะเพราะว่าช่วงนี้ต่างๆ นานานะคะ เทคโนโลยีคือออกมาค่อนข้างไวมาก แล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่สุด ๆ ไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของบิวแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า บิวเอาอะไรดีๆมาฝากหรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ